วันนี้ก็ต้องใส่นิ้วนางติดมือค่ะ
ก็ไปใส่แต่ถ้า
ใช่แหวนที่แต่ง
หรือว่าทำเพิ่มมาคู่กัน
เออ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมีที่แบบเป็นคู่กันที่ใส่เรียบๆแบบเวลาแบบทำงานเรียบง่ายๆใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีเราใส่อันนั้นเราก็จะแบบห่วงไงพะวงไม่คล่องตัวอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากถ้าเวลาไปออกงานหรือแบบถ่ายรายการหรืออะไรจริงๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เครื่องแต่งกายไปค่ะ
แสดงว่ามีความกังวลกลัวมันจะหลุดไปเม็ดนึงอย่างนี้
ก็คือบางทีตัวเองมือไม่อยู่สุขไงบางทีเราก็จะแบบว่าซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าของ
ก็เลยแบบว่าเพื่อความสบายใจเราก็เก็บไว้แล้วก็ใช้แบบเป็นช่วงเวลาอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
จริงๆคนละวงไหมครับผมใส่คนละวงกับแทนใจหรือว่า
อะไรนะคะ ใช่ค่ะพี่หมีเขาก็จะมีเรียบๆของเขาเลยหรือบางทีถ้าเราแบบต้องออกกำลังกายกิจกรรม outdoor อะไรเราก็จะมีวงที่เป็นแบบเป็นเหมือนยางสีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายวงเลย
ไม่คือหมายถึงว่า standby คือสมมติถ้าเกิดกิจกรรมกีฬาก็จะเป็น
เป็นวงยางเป็นวง
ใช่มี
เป็นแหวนสปอร์ตเลยเหรอครับ
แหวนสปอร์ตค่ะเรามี
มีกี่คู่คะพี่แพน
อะไรนะคะ
คือมี standby กี่กิจกรรม
<laughs> เอ่อก็ถ้าเกิดไม่ต้องแบบพะวงมากคือเราก็จะมีแบบอย่างที่บอกมีแหวนสีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ใส่แบบออกกำลังกาย outdoor ไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือถ้าไปทำงานแพนก็อาจจะใส่เป็นแบบแหวนเพชรเม็ดเล็กๆถ้าเกิดจะแบบดูเป็นเรื่องเป็นราวเป็นงานหน่อยเราก็เอาอีกวงหนึ่งสวมทับลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ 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 เออ
อันนี้คือข้อ
เออ
ดู
ตกลงกันไหมว่าเออต้องสวมแหวนตลอดนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะคะไม่ได้แบบไม่ได้ต้องบอกกันอะไรอย่างเงี้ยว่าต้องใส่นะต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะบางทีเวลาเราทำงานเราก็ต้องถอดเก็บไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สิ่งที่แพนเล่ามามันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วนะแหวน
เออเราก็ใส่จนชินเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ใส่ให้รู้สึกว่าเราก็ทำได้คล่องตัวแค่แบบเลือกว่าวันนี้จะเป็นวงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่มีลืมใช่ไหมครับต่างคนมีลืมไหมแบบลืมใส่ออกมาจากบ้านอะไร
เคยลืมไหม
ถ้าช่วงรีบๆอาจจะมีบ้างแบบเป็นบางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี แต่ส่วนใหญ่ก็ติดตัวตลอด
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะติดตัวตลอดค่ะ
จริงๆใครเป็นคนมีความคิดนี้ที่บอกว่าจะต้องมี standby แหวนในทุกๆกิจกรรมเพื่อที่จะรู้สึกว่าคล่องตัว
เออจริงๆแล้วเราก็เหมือนพี่หมีเองเขาก็แบบหมายถึงว่าพอเวลาเราไปเห็นเราก็จะเหมือนพูดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ้ยมีอันนี้ก็ดีเนาะอันนี้ก็แบบสะดวกดีออกกำลังกายแล้วไม่เจ็บเนาะมันไม่ได้เป็นแบบเป็นเพชรเป็นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยจะแบบเออใส่ไว้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคไม่ได้รู้สึกแบบ แปลกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โซนเครื่องประดับนี่คือตั้งเป็น
คอลเลกชัน
กล่องเลยไหมคะ
<laughs> ไม่เยอะไม่เยอะคนอันนึงไม่เยอะแต่แค่ว่าเลือกใช้แค่นั้นเองค่ะ
มีเซอร์ไพรส์มากเลย
ก็จะมีเตรียมไว้เซอร์ไพรส์จริงเหรอเขา
เซอร์ไพรส์
จริง
ไม่เป็นแบบ
ตรงที่มีแหวน
จริง
นี้กันเหรอ
ออกกำลังกาย
ใช่ไงตกใจที่ว่ามีแบบแหวนรองรับกิจกรรมที่เราต้องทำ
มี <laughs> เขาเป็นแบบเป็นยางแล้วเขาก็จะมีหลายๆสีชมพูขาวพี่หมีก็จะเป็นสีดำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใส่เวลาไปกิจกรรมอะไรของเขา
นึกว่าจะแบบว่าออกกำลังกายแล้วก็ถอดเก็บไว้ไม่
เออไม่นะก็ไม่ <laughs>
ไม่ งั้นถามจริงๆคือแพรติดมันมากมะติดกับการที่ต้องมีนิ้วนางจะต้อง
ใส่แหวน
ตอนนี้
แปลว่า
มีแหวน
มันรู้สึกเหมือนคุ้นมากกว่าจะรู้สึกเหมือนคุ้นแต่ว่าจังหวะที่แบบถ้าอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าออกไปนอกบ้านเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนกลายเป็นแบบหนึ่งชิ้นหนึ่งเครื่องประดับที่เราแบบติดตัวมีต่างหูและมีแหวนอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องเหมือนไปด้วยกันค่ะ
ต้องมีตลอด ใส่แล้วอบอุ่นหัวใจตลอด
อบอุ่นหัวใจค่ะ <laughs>
ที่มีอยู่ใกล้ๆ